หนาวแล้วทุกคนเริ่มหนาวแล้วเนาะสององศาเย็นจ่อยๆแดดคอือซือแต่เย็นเย็นทุกคนเนาะพาลูกซ้ายล่าไปฮับเอื้อยเพลินเนาะไปซา้น้อยนึงเนาะล,ลงลงรถบัสทนะงเฮียนแล้วแล้วพ่นกัญยางมาผู้ดีแม่ยางไปรัดเนาะ <laughs> พ่นกระจมยาก,กินข้าวเปียกอะโอเคมื้อนี้ก็ได้เครื่องตัดเส้นข้าวเปียกใหม่จ้าเนาะตัวเก้าหั่นก็นคือ หมูหันวาวุ่นหลายเนาะอยากมาซื้อตอก็เลยโอเคอะขายหมูต่อก็เลยว่าสั่งซื้อตัวใ,ใหม่ซะอซื้อสองร้อยปลายขายหมูร้อยห้าสิบรูปถืออยู่ประมาณหกเจ็ดสิบดอนเกือกญาถ้าไปเขากับไส่งานมาเป็นเดือนแล้วเนาะอะ,อะก็เลยว่าสั่งซื้อเครื่องใหม่มีสามหัวซอยมีสามเส้นขนาด มีใหญ่มีก่างมีน้อยเออกันเลยส,สั่งซื้อเครื่องใหม่มาลองใส้เบิงเนาะคร่องนี้กับสองร้อยปาดอลลาร์คือกันทุกคนสั่งยูอาร์เมซอนแล้วทุกคนทุกคนเข้าไปอ่าพิมพ์คําวา่าเมชินนูโดพิมพ์ตัวนี้แล้วก็เข้าไปเลือกเอาเลยมีหลายแบบทุกคนเนาะมันมีหลายแบบให้เลือกเนาะแล้วแต่ว่าเขาหมักแบบใดเด้อเนาะอ่าบ่จาเป็นว่าจะต้องเอาคือแบบด้าแปบบ๊ะแปบบ๊ะแบบเดียวกันแปบบ๊ะแป๊ะก็ได้เด้อทุกคนเนาะด้ากับ ลองใส่มาสองสามเพีองแล้วเนะาะมักตัวใดได้ก็จริงเอาตัวนั้นเนาะแต่ว่านี่มื้อนี้มันคือได้ของเล่นไม่อะจะมาลองเห็ดเส้นข้าเปียกเนาะให้ทุกคนได้เวิกน้ากันเนาะมันหนาวเนและเ้นข้าเปียกกับเมิดลูกๆก็กกจมยากพอย้ำหนาวนี่โอ้ยเป็นย้ำที่ว่าต้องกินนูโดโมากินนูโดโซุปมากินอีอย่างขนาเนาะและอีกที่สาคัญบ้านหลังนี้ก็คือมากินเส้นมันจะมีสามหัวสามขนาดเนาะตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่ มีไงก่างน้อยเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับเถืองนี้มันมันจะแบบว่าเป็นซุปทั้งขางเด้อเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันว่าเป็นจงังไดเนาะโอ้ยคือลิงได้หมกากเ้าเลยเออกับบุหู้คือการมาใส่จงังไดเออกับนี่แหละมาเบิ่งพร้อมๆกันนี่แหละว่ามันใส่จงังไดเนาะเออด่ากะแกะเบิ่งแต่แล,ะและหัวแล้วหัวแหละว่าเป็นจังไได้จงดังไดเนาะกับมีสามขนาด อ่ะจัดไปเก็บให้เป็นระเบียบเพียบพร้อยก่อนมาบัดน,นี้สิมาแกตัวเครื่องเนาะตัวเครื่องกะจะน้อยกระทัดหัดดีเว้ยเออขักขักขักแบบว่ามันน้อยกว่าเครื่องเก่านะแต่เครื่องเก่าดัานจะคอน้ังใหญ่กว่านี่นะเป็นเป็นจังเดอเนาะโบเคยใช้คือการครั้งแรกคือการ <c oughs> นี่เนาะ ัตตัดเสร็จมันเป็นซุปทั้งข้างเลยทุกคนเห็นปะมีหัวมีบอลซุปไว้ทั้งข้างเออเราลีดเ้นเนี่ยมันอยู่ทั้งกลางเครื่องสายเสือแยกมาพร้อมอีกเนาะอันนี้เป็นแบบฟอยปัดแบบอแป้งอย่างมันติดอย่างประมาณนี้แหละเนาะวันนี้ได้จะใส้หัวกลางเนาะหู้สึซึ่มาหัวกลางเป็นเส้นที่พอดี เป็นเซนที่ว่าได้เห็ดขายเนาะได้เห็ดขายกันเป็นขนาดก่างกลางนี่โบในแนจ่ใจว่าสองจุดห้าเซนมั้หรือว่าจากไหนขนาดแบบความก้วงของเส้นของอย่างอันนี้กับโบฮู้กันเด้อซุปแบบ,แบ,บเนาะซุปแบบนี้เนี่แหละเนาะเออกะหาก็เคยใส่เครื่อแรกคือกันนี่าะเห็นพร้อมทุกๆคนโบฮู้ว่าใส่จากไหนนะลองสุมสี่สุมห้าไปที่จริงแล้วมันซุปแล้วมันจะบิดแบบ,บล็อกนะเอออ่นเรียบร้อยมันจะเป็นประมาณนี้เออ ตัวตัดเส้นจะมาซุบทั้งข้างแล้วตัวรีดแมนอยู่ทั้งกลางเออประมาณนี้เนาะอันนี้คือกับป้นไปป้นมาอยู่นกนยังบุลึ่งเด้อเพราะว่าเป็นเครื่องตัวไม้หากันได้คือกันเด้ยมาลองน้ำกันอันนี้แมนบนนอลเนาะอันนี้คือบิดไปบิดมาซุป,ป็ปซุปมาคือกันเลย น่าจะประมาณนี่แหละนะทุกคนเนาะบิดไปบิมมนมาค่ะมันว่าบทมันบวได้กับคอยเปลี่ยนซะอคักดีเว้ยน้อยน้อยน้อ,นอก็ทัดทัดดีมาวันนี้ทำมาลองตีเส้นตีอย่างกันมาแป้งมันสับปะหลังกับแป้งข้าวเจ้าผสมกันคือกาแหละทุกคนเนาะค้นะค,นค,นค,นคน้นค้นค่ยกันหลายๆคนส่งมาถามมา แป้งมันสับปะหลังเป็นแบบใดแป้งข้าวเจ้าแปบ,บไนไถเนาะสีฟ้ามันแป้งมันสับปะหลังหรือว่าแป้งสิงกะโปบ้านเฮาเอิญน,นั่นเองเนาะส่วนสีแดงมันแป้งข้าวเจ้าด้วยทุกคนเนาะผสมกันแนวละถงเลยเออนี่เนาะแป้งข้าวเจ้าหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะจ๊ะแนวละถงใส่โทตี่เลยเนาะและะ้วแบบนี้เรื่องคัพของน้ำเนาะพันเอ็มแอลสองถงนั่นใส่พันเอ็มแอล พันเอ็มอลเท่ากับสี่ับเออเนาะพันเอ็มแอลตัวนี้เลยจอกตวงนี่เลยเนาะน้ำฮอนเนาะเท่ากับสี่ับนี่เนาะประมาณนี้เนาะดาไซพันเอ็มอลตัวนี้ต่อแป้งสองถุงเลยต้องให้หน้ามันฟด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 เนาะคันน,น้ำมันโบฟดนี่ก็คือว่าเส้นเจ้าจะขาดและคันบบได้เส้นกระขาดเนาะดังนั้นไ้เคื่องตีเคก้กเนาะตีได้ทุกรุ่นเอาหัวตีโตตีแป้งหัวเกี่ยวนะ ตีเลยทุกคนขันเขาขั้นมือนะรอยส่วนพันขาดเมื่อเซนอะเพราะว่าจะต้องขั้นในตอนที่แป้งฮอนหอนแป้งหอนฮอนน้ำาอนหอนอู้มันกะลวกมือเนาะอันตะกี้ก็เคยขั้นกันแถวขั้นไปขั้นมาแล้วมันกะลึ้งแมนแต่ว่ามันกะอู้ข้อมือกับบุดีได้ขั้นดนไปนะอันนี้นะอันนี้เฮงเงียนเห็ดเค้กเฮียนสอน ได้ให้สอนเฮ็ดเค้กสอนอย่างมาเป็นปีเป็นอย่างอู้คอแขนเริ่มบดีเลยใส้เครื่องตีทำอีดักตีเบอร์หนึ่งตีค่อยๆตีให้พกแป้งพกอย่างมันแบบแล้เก็เอาไม้พายเคลียร์เ,ยเนี่ยหลังจากนั้นจริงเริ่มเบอร์สองเนาะคันเขาไปตีแห้งเลยนี่แป้งมันก็ระกุ้งเต็มหน้าแหละเนาะคันเขาใส่เครื่องตีนี่นนะตีเค้กน,นี่นะทุกคนมันจะเห็นไทยว่าเขาตีแป้งได้เขาคั้นได้และเสร็จมันบกขาดเด้อทุกคนเนาะ ประมาณนี้แล้วสุดท้ายก็เริ่มเบื่อห่าเลยแหงเลยจนได้จับไว้ความไวแหงนะเพื่อให้แป้งมันเนียนให้แป้งมันแบบแล,ล้วก็เล็งตีไว้ๆๆๆๆเลยเนาะเรียบร้อยตีประมาณบ่ฮหอดห่านาทีนะประมาณสามนาทีกว่านี่แหละเออนาอใเห็นบ่อแล้วก็ได้แป้งมาจะเปบนนี้แล้วเขาก็เอามาขั้นต่ออีกน้อยนึงเอามานวดนวด,นวด,นวดต่ออีกน้อยนึงเนาะบ่ต้องนวดหลายดอกมันมันมันแพ้แหงมันเจ็บข้อมืออืเจ็บข้อมือฮอล่า มีเครื่องตีได้ละดีเห็ดขาดเซนกับเปียกกันะคันบบมีเครื่องตีกาอันไม่จะเขาตีเทละเครื่องทงคัและเพราะว่าคันทงทงนึงทงนึงแล้วมันหลายนะนะกดปุ่มสีดําเลยเครื่องไหม่แล้วก็รีดแป้งเนาะรู้สึกว่ามันมันมันน้อยกระทัดทัดดีแล้วก็เสียงมันไม่ค่อยดังปไหน้ยตัวเก่ามันเสียงดังแห้งๆอันนี้เสียงแบบดังค่อยเห็นนะเออคากคากเวิร์กดีเด้อเครื่องเนี้ยก็ยค่อยรีดไปหลังจากรีดแล้วละก็รีดมันเนียนแล้วเนาะ มาตัดเส้นเออเสนนี้ซื้อเส้นกลางเอาไซส์ตัวสิตัวกลางตัดเนาะก็เวิร์กดีเดนบ่โอเคเลยนะเนาะคากดีเส้นโบแปะแล้วกับโบกลมแบบพอดีพอดีนะโดยรวมแล้วเขาเบิงเบิงและกับกลมอยู่ได้แต่กับโบ,โบกลมหลายนะกลมประมาณอยู่80%เอร์ซได้ทุกคนเออเนาะประมาณนี้กับโบแปะแบบคือเส้นสปากเกตตี้อย่างคือเส้นอ่าอย่างโบได้มันกับ กลมอยู่นะกลมแปดสิเอร์ซ็เจ็ดแดิเปอร์เซ็ตอยู่กับโบได้แปะเด้อสำหรับเครื่องใหม่ตัวที่ดาซื้อนี่เนาะคือเครื่องเก่าแหละเครื่องเก่าได้กับโบแปะเส้นกับโบแปะกลมประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เดี๋ยวด้าลองอใส่ตัวเส้นใหญ่บึง่งเส้นใหญ่ก็โอเคได้ทุกคนเนาะเส้นใหญ่กับ กระแปะดิยูแต่กระบบบมันความแปะความกลมมันขึ้นกับขนาดของแป้งเฮาเวลารีดมันจะมีเบอร์หนึ่งฮอตเบอร์เจ็ดเนาะคันเท้าไซสเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านี่ก็คือเส้นเท้าแปด้วใไซสเบอร์เจ็ดเลยมันเ่็นในเส้นแปะหลายก็โอเคอยู่ได้ละอันบ่มันคือเส้นพาสต้าเลยแต่กระบบบแปะขนาดเส้นพาสต้าเนี่ยเนาะคันเท้าจะกินเส้นใหญ่ก็โอเคอยู่ได้ อ,อกับแปะๆอยู่แต่กับแบ,บบแบแปะหลายมันขนาดแปง้งมันกับกลมๆอยู่หะนะคือเส้นพาสต้าเลยเนาะเส้นใหญ่เวิร์กอยู่เขาจะกินเ้นใหญ่กับตัดเส้นใหญ่วันนี้ได้สิมาลองเบึงอหัวน้อยบึงหัวเสนได้น้อยนี่น้องแต่รู้สึกว่าหัวเส้นน้อยนี้มันโบเวิร์กกับการตัดเส้นข,ขเปียกแตนะ่ทุกคนมันต้องเห็นมีเหลืองมีเขียวมียกมีอย่างเออโอเคเวิร์กเนาะ ประมาณนี้คันตัดเส้นกระเปียกพอเส้นกระเปียกแป้งมันจะนุ่มเหนียวหลนะมันจะเห็นติดเครื่องเนาะแต่ด้านรองเบองละมันมันบบเวิร์กป่น่เน้นเส้นน้อยๆนี่บบเวิร์กป่ะเนาะหัวที่สามบบเวิร์กเห็นปะมันน้อยๆน้อยๆน้อยๆอันนี้มันต้องมีเหลืองกับมียกเดี๋ยวเมื่อนานสเชฟพายมีเหลืองกับมียกเด้ออันนี้ง่ายๆเนี่ยมันค่อนข้างอยากติดกันนะนะทุกคนอยากติดเพราะว่าเส้นกระเปียกมันเหนียวด้เนาะ สรุปแล้วไสหัวใหญ่กับหัวกลางนี่เวิร์กแต่หัวน้อยนี่บเวิร์กสำหรับเส้นกระเปียกมันมันมันน้อยจนติดจนเส้นติดกันต้องนี้จิกจีกจีกเทอเซนสรุปแล้วบเวิร์กบเบเป็นตาไสไสกับซอยเส้นกระเปียกเนาะนี่หัวกลางนี่งามสุดเห็นป่ะเนาะเส้นมันบบเป๋หลายแล้วกับโกลมหลายทุกคนประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นความกลมะนะเดีบยบได้ไปเป๋ได้ดิดเบึงไหม ก็โอเคอยู่ได้เส้นกนี่พอดีหรือพอดีได้เห็ดทรงเห็ดขายเลยเนะี่ยเส้นนี้ก็กลมโย่เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นกลมแต่บบแปรนะดิเห็นบ่งามงามทุกคนงามเส้นบวขาดเพราะว่าเาขาคันแป้งได้นวดแป้งได้น้ำห้อนพอนี่ก็เส้นบวขาดแล้วละ่ะงามเห็นบ่าดิ้กับบแปแหลรายได้กับกลมกลมอยู่ได้เนี่ยเนาะ เนานะลักการการเฮ็ดกระเปียกคือคันน้ำเจ้าบ่ฮอนพอจะนวดแป้งบบได้ต้มกับเส้นขาดเท่าน,นั้นแหละง่ายๆอันนี้นะเนาะจากนั้นดากะมาหายเส่ถุงชิปบอกไว้แบบถุงละถ้วยละถ้วย,วยหายไว้ฟิเซอร์เนาะต้องมีติดตู้เย็นไว้ตลอดแหละคือเนาะลูกๆมากพวกด้านนี้มากินกะเปียกด้านนี้ก็มากกินกะเปียกก,ก,ก,ยก,กินได้เศร้าสวยแรงพวกแหละเนาะมากอะนะเป็นอย่างที่แบบกินงายกินเป็นแบบอย่างที่แบบจังไหนเป็นมีโฮมเมดนูโดโฮมเมดแน่นะ เขาเห็ดเองเขาไว้ฟิเซอร์เป็นถุงเป็นถุงสินะแข็งกึกเลยนะแล้วเวลาเขาต้มเนะนาะน้ำฝนปุ๊บปุ๊บ๊ถิ่มลงกับออนุ่มคือเกาเส้นบ่อขาดเ,าเห็ดประจำมืดละก็เห็ดมืดลวก็เห็ดได้น,นะเนาะเห็นเนาะกล่าวั่าถ้วยหนึ่งเขากินนจำไหนก็หายจำนั่นเฉเลยสำหรับคนยูมิกาจะเ,เห็ดประจําสิแหละไวนะ้เนาะเขาบ่มีเวลาสิอยากกันหนเฉมาติีไม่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 ไมเขาบ่มีเวลาขนาดนั้นเนาะต้องเห็ดใส่ฟิเซอร์ไว้แซ่แข็งไว้เห็น่า แบบว่าลูกอยากตอนใดถามกินตอนไหนได้กินเนาะช่วงนี้แหงช่วงหนา้าหนาวใกล้ซีซันโอ้ตกละโอ้ยแหงเด็กน้อยแหงอยากกินข้าวเปียกเนาะส่วนหลายมากข้าวเปียกไกลบ้านนี่นะสบายเห็ดง่ายๆเขามีเครื่องและะ้วตีแล้วสบายแต่ว่าด้านเห็ดส่งเห็ดขายพร้อมเนาะอยู่แคนสัตว์เนี่ยแหละมูคูซังห้านซังแล้วแล้วก็มีห้านส่งส่งอยู่สาม้านอยู่แล้วเนาะที่นานนี่ก็เริ่มเครื่องมาละเริ่มตีใส่เครื่องใหม่เนาะ ประมาณนี้นี่นะเฮาอันนี้เป็นถงาาุงแบบว่าถุงห่อแซนด์วิชห่ออย่างนั้นนะเฮากับมาหอ่อคาเปียกแล็บไว้ฟิตเชอร์นะเนาะเห็ดง่ายๆทุกคนไผ่ก็เห็ดได้แล้วสูตรของแต่ละคนมันก็อาจจะบุกขึ้นกันเนาะแต่สูตรของดาหน่ะได้เห็ดแบบนี้แล้วได้ก็เห็ดขายเห็ดส่งอยู่อ่เมริกาอันนี้คือดาบอกเลยนะเนาะเห็ดกินกับแบบนี้เห็ดขายกับแบบนี้เนาะนี่ใส่ฟิตเชอร์ฟิตเชอร์ไว้แบบนี้เลยสบายแบบว่าอยากตอนไหนแล้วให้ได้กิน บ่มีขาดเส้นนะนุ่มคือเกาน้ำฟอดๆแล้วก็แกะลงโลดแข็งกึกรกยังอ่อนนุ่มคือเกาเฮ็ดมาแล้วเนาะกินมาแล้วเป็นซี้าปีเนาะบ่มีปัญหาอย่างแล้วถ้าก็ใส่สิบบอกไงรวมกันไว้เอาไปใส่ฟิตเซอร์เนาะประมาณนี้เนาะเรียบร้อยนี่นะสิบป่ายะ่ะถงุงเนาะและะะ้วก็เฮ็ดอ่ะเขียบหมูหมกเพชรเนาะเคียบหมูหมกเพชรเ,เ,เจียวโอ้ยคือมากแหงเนาะบ้านหลังนี้ นี่น้ำฟดๆอาะลงเส็นใหม่ๆเห็ดใหม่ๆเลยนะกะพาก,กันกินฮกพอแม่ลูกนี่เนาะเส้นฟูขึ้นแล้วก็แปลว่าสุกนี่้เห็นบ่บอ่อขาดถ้ามันขาดนะคี้ขึ้นหนงซีมันก็นขาดลงปุดๆ,ๆละ่ะอันนี้บอ่อขาดเห็นบ่น ย้อนว่าหนึ่งเขาตีแป้งได้เขาคั้นแป้งได้น้าเฮาหอนพอเด้อเนาะมามามากินน้ำกันทุกคนนี่นะมาสลองเครื่องจักรใหม่เครื่องจักตัดเช่นกับเปียกไหม่เจ็บน้ำหลไหลเป็นบ่อะขอบใจละลายๆสำหรับคลิปนี้เด้อทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์แน่บ๊ายบาย